สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอ nanny angel tarot ค่ะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูกันค่ะ วันนี้พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากบอกการเงินค่ะ การเงินที่ท่านคิดว่าอาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้ ว้าว 10 เหรียญค่ะ แน่นอนค่ะ ท่านจะได้รับการเงินของท่านแน่นอนค่ะ แล้วการเงินของคุณจะดีขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาคุณเคยคิดมาก เคยเครียด เคย โอ้โห แทบจะการทำงานของคุณนี่เหนื่อยมากค่ะ กว่าจะได้เงินนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่าง คุณจะได้รับเงินก้อนโตค่ะ หรือคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ก็ได้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 มีนา 2568 ขอให้รับดวงดีๆนี้ไปค่ะ จากแม่หมอแนนซี่ ขอบคุณค่ะ